เฮ้ยได้เป็นคนแอบไม่ได้เป็น
เหมือนกันเอ็งเป็นอะไร
ได้เป็นเตาเผาเตาเผาอยู่ตรงไหนเยอะ
เป็นเตาเผาเหมือนกัน
เตาเผาอยู่ตรงไหนมั่ง
ไม่รู้กูเป็นเตาเผา ตั้งตรงไหนเนี่ย วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft ใน Minecraft มินิเกมนะครับ
วันนี้ทุกคนต้องจากลาคุณคิกครับคุณคิกจะเลิกเล่นเกมเศรษฐีแล้ว
เดี๋ยวมึง บอกไม่มีใครแคร์
ไม่นิดไม่นิดด้วย
ไม่มิดใช่ไหมเอาได้
มันต้องหาอันที่มีเตาเผาเยอะ
แล้วนี่เยอะพอยังไอ้ตรงนี้มีมิด ตรงนี้นี่มิด ถ้ามันมาตรงนี้กูก็หนีง่ายๆตั้งอยู่ตรงไหน กูอยู่ในห้องแล้ว ตอนนี้กูมิดแล้วเข้าล็อกพอดี กูมิดแล้วกูเข้าล็อกพอดี
กูเขาก็
โคตรแหละ
เฮ้ย เฮ้ยนั่นเพื่อนนั่นเพื่อน
ที่เก็บ
จำไว้นะว่าเราต้องรอด ต่อไปเล่นสกายวอลนะ
เนี่ย
เอ้า
เล่นไม่เยอะ
แล้วก็สกายวอล
เพื่อนเรา
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่เห็นหรอกมันไม่เห็นหรอก
เฮ้ยมันมีวิธีทำอะไร วิธีบอกว่าเราอยู่ไหนอะ
ไม่มี
ลองกดไปที่หัว creeper ดิ เมื่อกี้กูทำได้
มันจะได้แต้มเพิ่ม มันจะได้แต้มเพิ่ม
ไม่รู้เราก็ซ่อนต่อไป นี่ไงเรียบร้อย ซูซ่า
ตอนเมื่อกี้ทำอะไร
ซูซ่าไหมเพื่อน
ที่พี่จะล้างเครื่องตรงไหนเราจะพูดว่าอะไรได้
มันไม่พูด
ไม่มันจะมี reboot ข้อมูล
ล้างข้อมูล
ค่าเริ่มต้น
ค่าเริ่มต้น
แอบมิดครั้งเนี่ยกลัว
ทุกอย่างเราจะหาย
กูก็มิดอ่ะ มันมาสองคนมันไม่เจอ น่ะมันมีช่องมิดได้ช่องนึงอะนั่นน่ะ มีช่องนึงนั่นมิดอ่ะ อ้าวหลุดเลย มึงรออยู่ข้างนอก
มันเหี้ยมึง
เอ้ย
มันไม่เห็นหรอก
เฮ้ยมันเข้ามาแล้วอ่ะ
มันไม่เห็นหรอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นนะ ใจเย็นนะซีพง
มันไม่มีวันเห็นหรอก
ไม่มึงรอกูอยู่ตรงนั้นมึงเข้าเซิร์ฟเลย
ไม่ได้เข้า
บิกาจู
เข้าเซิร์ฟอะไร
ไม่ได้เข้า
โปเกมอนละกา
มึงอยู่นอกห้องมึงนะ
บิกาบูกา
รอ2 นาที
บิกาบิกาบิกาจู
เดี๋ยวสโกนาทีกา
นี่กูมิดเหรอเนี่ย
โวกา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  โวกาโวกาโวโวกาโวกาโวกาโว
นี่กูมิดเหรอ
สมมติแม่งมากันหมดทุกคนอะผู้ลามาจองพี่อันเดียว
ไม่ถ้ามันมาดักตรงนี้ตรงนั้นโอ้ยมาแล้วมาแล้ว แล้วก็ตรงนี้อ่ะ
สมมติผู้ล่ามาหมดทุกคนแล้วมาจองพี่คนเดียว
ตายห่า ไม่มีคำอะไรแทนคำนี้ได้ตายห่า เฮ้ย มันมาแล้วว่ะ ถ้ามันเริ่มตีเตาเผาตรงนี้เมื่อไหร่ก็ไปเลย ไปแล้วไปอยู่แล้ว
ตามพี่ใหม่วะ
ตามดิ ทางนี้อุ้ยอุ้ย
ตีสวนแม่งเลย
ตีสวน
คำแนะนำดีๆครับผม
อ้าว กูอยากเป็นผู้ซ่อนกูไม่เคยชนะตอนเป็นผู้ซ่อนเลย
ออกเลย
กู รอกูตายก่อน รอกูเป็น hunter
ตายแล้ว
รอกูเป็น hunter แล้วโอ้ยวิ่งสวนแล้ว hunter โอ้โห โอ้โห hunter 4-5 คนอ้าวทางตัน
เนี่ยแขวนตรงนี้
เอ๊ะเอ๊ะ
เนี่ยแขวนตรงนี้ไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงนู้น
โอ้ไม่ อุ้ย ไปอยู่แล้ว อุ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วตายแล้วไป
ไป เซิร์ฟเดิม
L O
บีกาบูกาบู
เล่นเลยแกวอ่ะทำไมไม่เล่นอื่นบ้างอ่ะไอ้ เขียนว่า login ครับ LOBBY
ตา01
นั่นมัน LBBY
ครับเอา BBY ไปเลย
กูไม่ได้ออกหรอก
เซิร์ฟเดิม
เดี๋ยวกูหาห้องเข้าก่อน
อันเดิม
ถูเดมอนใช่ไหมเรียบร้อยเข้าแล้ว
ตูดไดมอนด์เหรอเมื่อกี้ผมได้ยินเนี่ยตูดไดมอนด์ด้วย
ไหนมึงวะ
เล่นอยู่คนละเซิร์ฟไอพี่
ไหน
นี่อยู่นี่
ไอ้เจอแล้วเจอแล้ว
ไปเล่นกัน
ปาเราไปจนภัยกันก่อน
ทำไมพี่ไม่เล่นเบสบอลกันนะ
ไม่มี
อ้าวมันเตรียมเตียงอ่ะ
ไม่มี
พี่ตังบอกมี
ไม่มี ใครบอก
สกายวอล
เออ
ไปก่อนเลยเพื่อน
พี่นี่
ไปก่อนเลยเพื่อน
กูไปมากสุดไปอยู่ตรงนู้นเลย
กูบ้าสุดกูผ่าน
กูไปถึงนู่นเลย เนี่ยมากสุดกูมาถึงเนี้ย
มากสุดของกูคือผ่าน
ปิกาจู
นะเออมากสุดของกูถึงนั่นอ่ะ
บิกาบิกาบู บิกา
เนี่ยอันนี้มันก็ตันแล้วแหละบอกแล้วว่ากูผ่าน
ออกไว้ได้พวกกดชักโครกโค
เต็มเลยที่6 คนไอ้36
ขี้ฉาไม่ได้เล่น
ไม่ได้ช้า
กูขอเป็นอะไรวะ
โอ้ได้เป็นผู้ล่า
เป็นผู้ กูเป็นผู้ซ่อน อย่ามายุ่งกู
ไอ้บอกเพื่อนมึงว่าเพื่อนมึงอยู่ไหน กูไม่ฆ่ามึง
อยู่อีกฝั่งหนึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
เร็ว เออ
เฮ้ยมึงฆ่ากูดีกว่า ให้มึงฆ่ากูดีกว่า
ไอ้เพื่อนมึงอยู่นี่ใช่ไหม
มึงฆ่ากูดีกว่ากูจะไปล่ามัน
พี่บีได้เป็นอะไร
เป็นเตาเผา ไม่รู้อ่ะกูเจอใครกูก็สู้เต็มที่อ่ะ
กูออกมาแล้วนะ
กูสู้จนกูจะตายอ่ะ
เจอพี่ตังอะ
เฮ้ยเปลี่ยนตังโม
เจอตังกูก็สู้ไอ้ตังเต็มที่อ่ะ
โอ๊ย
ตังนี่ตังโม ตังเอ้ยฆ่าผมสิ ดาบใครหายวะ
ดัก
ไม่มีใครฆ่าพี่เลย
ไม่รู้ ทำไมไม่มีใครสนใจกูเลย
พี่หลุดเปล่าไม่ได้หลุด
เมื่อกี้มันยังเจ็บอยู่เลยเนี่ย
ไม่มีใครสนใจพี่เลยอ่ะ
เออ
อ่ะหลุด
เดี๋ยว
ไม่หลุดอ่ะ
โอ้ชอบมาหาคนอื่นหลุด เข้าไปในบ้านเลยจะได้มีคนฆ่า เอ้ยฆ่าดิ
โอ๊ยใครก็ตบกูวะ ไม่ตบไม่ตบไม่
กูอยู่หน้าประตูอะ
ตบไม่ตบไม่
กูอยู่หน้าประตูบ้าน กูอยู่หน้าประตูบ้านมึง
ตบไม่ ตบไม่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 
พี่
ตบไม่โดนดิ
ตบไม่
เอาให้ตายเลย ไปไหนพวกวะ เออเรียบร้อย เออ มันยังมีอีกเตาหนึ่งอะ
เออไง
เอาให้ตาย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 
ตาย
ตายยังตายแล้วเรียบร้อย
โปเกมอนเลโก
เลยหนก
รู้สึกว่าเห็นตังโมแล้ว
บิกาจู
ตังตามมา เห็นตังโมอยู่บนบันไดอะ เฮ้ยตังโมอยู่ในฟาร์มตังโมอยู่ในฟาร์มเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นู่นไงนู่นนู่นนู่น
เห็นกูไหมล่ะ
บิกาจู
มันไปไหนละ
มันอยู่ด้านบนน่ะ เลยละตังโม เอาหาย
เฮ้ยเจอเตาเผา
บิกา
เจอตังโม
เจอเตาเผาเตาเผาเจอเตาเผาสวัสดีเตาเผาเตาเผาเตาเผา เตาเผาหาย
เสียงเหมือนแก๊สเลย นี่ไงล่ะตรงนี้แน่เลย
ไปไม่ได้มันไปได้ไงอ่ะ
นี่ไงล่ะ
เราไปไม่ได้เตาเผามันไปได้อ่ะ
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะเอางี้เลย
เราไปไม่ได้อ่ะ
เอาอยู่ไหนวะ อยู่ในบ้านนี้แน่ๆเลย ต่อไปเล่นอะไรนั่น เบสวอลเอ้ยสกายวอล
บิกาจูบิกาบูกาบูป้าบิกาบูกาบู โปเกมอนเลโก
มีเตาเผาอยู่นั้นตบไม่ได้
ว่ามันต้องอยู่ที่ไหนสักที่
ใช่ไงเตาเผามันตบไม่ได้มันโกง มันโป
มันตบไม่ได้หรือมันตบผิดคน
มันเข้าไปไม่ได้อะเราเข้าไปได้เอ้ยเราเข้าไปไม่ได้มันเข้าไปได้
ไหนเข้าไปตรงไหน
ตรงนู้น
ตรงนู้นหรือตรงไหน
เฮ้ยเฮ้ยเจอแตงโมเฮ้ยเจอปลาทองปลาทองอยู่ในน้ำเอ้ยแตงโมอยู่ในน้ำอะแตงโม
ไหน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 
ตบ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 
นู่นมา
ตบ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 เอ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เรียบร้อย ตามหันมาดิ ลองหันกลับหลังมาดิ
เนี่ยมึง
โอ้โหดูนู่นสินี่ไงมัน โปเกมอนนะจ๊ะ
ตามมา
บุกาบุกา
ว่ามันต้องอยู่ในบ้านหลังหนึ่งเลย
บิกาบิกาบิ
เนี่ย
แล้วมึงเห็นตรงกระเป๋าเยอะๆตรงนี้ปะ
มา
มาเคลียร์ดิ
ไหนวะ
เรามาเคลียร์ดิ รู้สึกว่ามันต้องมีสักอัน ไม่มี
นี่แถวนี้มีรูลงมาด้วย
เท่าไหร่เฮ้ยมีห้องนี้ ห้องนี้กูเข้าไปแล้ว จำได้มันมีบ้านหลักหนึ่งนั่งไงนั่งไง เคยเข้ามาเจออุ้ย อุ้ยเชี่ย
โกโก้คันแดด
บ้านนี้ไม่มีอะไร
ระเบิดไปโกโก้คัน
เจอ ตอนนี้มีผู้ล่า7มีบล็อก7
S W
เฮ้ย
A
เพื่อนเป็นไรอะ เอาอย่างนี้แล้วกันเอาไม่เจอ อีก 30วิไหนไหนไหน
เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วมันวิ่งไปตรงนู้นแล้วมันวิ่งไปตรงนู้นแล้วฝั่งนู้นฝั่งนู้นเลย
ฝั่งไหน
ตูมโกโก้คัน
กูได้ยา speed แล้ว
กูก็ได้
ทำไม speed ช้าจังวะ
โน่นมันไปฟักทองกำลังไปที่บ้านแล้วนู่น
บ้านไหนบ้านไหน
โกโก้
มีฟ้าผ่า2 ครั้งเลย
โกโก้คันแดง
ไหนไหนไหนตั้งอยู่ไหน บ้านไหน
มันไปตรงนู้นแล้วโกโก้คันแดก
ไม่ไอคนล่าโกโก้คันไม่ใช่บล็อกหรอก คนล่าโกโก้คัน
ตบแม่ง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  ตบแม่งตบแม่งตบแม่ง
ตบเลยล่ะหมดเวลาแพ้
เล่นต่อไหม
ไกวอลไกวอลเอา โอ้เชี่ยเคเคเคไกวอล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 
อันไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน มึงเห็นมาริโอไหม มาริโอพาวเวอร์
อันไหน
ตัวน้ำเงินล่ะ
ตัวน้ำเงินอันไหน
ตัวอาทิตย์อะข้างๆไดมอนด์ล่ะ
อันนี้เหรอ
ไม่อันขวา
อันนี้ใช่
ไม่ อันเนี้ย เข้าเลย
ไหน
ไหนมึง ลองเดินดิ
โดยอยู่
เออกูเริ่มละ
คนละเซิร์ฟ
มันต้องเล่นฟาร์มพันธุ์ละถึงจะเจอมัน
เริ่มแล้ว
ด่านน้ำแข็งปะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวก็ไปเจอมัน
เฮ้ยของมาของดีเว้ยเฮ้ย
โอ้ไม่ดีเลยว่ะ อยากเล่นสกายวอลแบบจีน
โอ้ยโอ้ย มาดีโหเฮีย มาดีมาดีมาดี ของนี้ใช้ได้แต่ มีดาบ
อยากเล่นสกายวอลแบบทีมเลย
ดาบ เออสุดยอดโอ้โห พูดดาบก็มาเลยโอ้โห
กูไม่มีธนูอะ ลูกดอกเยอะแต่ไม่มีธนู
หัวมีธนูแต่ไม่มีลูกดอก
อานะ
ไปแล้ว มากลางแล้วโอ้โห
มากลางแล้ว
อุ้ยยังมา
เจอ skin อาแปะด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอาแปะอาแปะ ไม่อยู่แล้วเด้ออาแปะ
เฮ้ยดาบได้หมดสุดยอด กับผมนี่ถึงกับต้องเปลี่ยนดาบเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาตาย ต่อไปเล่นทีรันเหรอ
มา ตบแม่ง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  ตบแม่ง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 เย็ดแค่ชนะเว้ย
ตายแล้ว เอาสโนว์บอลไว้ในมือไว้เชื่อกู ท็อป LOBBY
โอ้โอ้
คลิปนี้จบไปคลิปก่อนฉัน